What the fuck? ไอ้เหี้ย ยังบินไปไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย อ๋อ โคตรสูงเลยไอ้เหี้ย เอาไอ้เอามึงเอาไป อยู่ไหนเนี่ย Oh my god, holy shit. <laughs> Oh fucking man. What the hell? <laughs> โอ้อยู่ไหนเนี่ย โอเค จ้าจ้า เพิ่งมาไงเนี่ย <laughs> Holy shit. นี่ครับ ในที่สุดนะฮะ เราก็พบต้นไม้ในไม้ครับ <laughs> ที่มันขาดครึ่งอยู่งี้เลยแต่ท่อนทั้งหมดนะผมแม่งสุดยอดมากไอ้เชี่ยนั่นอีกต้นนั่นน่ะ <laughs> ไม้ครับไม้ครับเหี้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม <laughs> ลุง เละหมดแล้วลุง <laughs> ไอ้เหี้ยปั๊มระเบิดแล้วลุงมันยังอยู่โอ้โหมึงเท่ว่ะนะฮะไม่ได้ครับต้อง <laughs> Holy shit, the fucking man. Oh man. Let's go, let's go. Whoa. <laughs> ไอ้เหี้ย กูอยู่สวนเหลือ โอ้ fuck man. สรุปมันคืออะไรเหี้ยมันคือไอพ่นใช่ไหม โอ้สุดยอดมาก ได้ได้ good good very good อ๋อ โอเค เอา เออนึกว่าติดดิโอเค ไปกันต่อไปกันต่อ ไปเดี๋ยวเออมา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  โอ้ โอ้ man โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวมึงบันเทิงมากเลยเกมนี้ถ้าไม่มีหัวมันขายไม่ออก เออ โอ้ man ฮะ ฮะ อ้าว ไอ้เหี้ยกลายเป็นแพ้ธรรมดาแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้ของโลกเลยเหี้ยอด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 วู้ ร้องหน่อยร้องหน่อยเออเลย ไอ้เหี้ย What เสียงอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแค่เอาลิ้นแตะเฉยๆแม่งอย่ากันรถมึงอย่าพังครับ นะเอาเกยใช่ไหม อาเรียรถหน่อย โอเคโอ้โห น่ะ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  Oh man good yeah come on okay yeah come on Woo! Yeah Woo good อ่ะ <laughs> รับหัวแพ้ไหมครับ <laughs> รับหัวแพ้ไหมครับ <laughs> So baby oh oh and top ไอ้เหี้ยโอ้ยน่ารักเว้ยนั่นไง อุ้ย น่ากลัว เออ Fuck Oh my god เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ What is that อะไรวะน่ะ โอ้เจ๋งของเอา ของเล่นใหม่ครับ ลงแมวไงเนี่ย อ๋อมันอยู่นู่น ตอนเราต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอ่ะหัว แม่หัวมึงนี่บันเทิงจริงเลยเกมนี้ เออ นี่อะไร อ๋อเป็นไอ้นี่เฉยๆนะ ป่ะเราจะไปตรงนู้นนะ เจสันไม่ได้พบกันนาน เออ ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย โอ้ตื่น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  ไอ้เหี้ยสงสารว่ะนะครับตายแล้วนะฮะโอเคเฮ้ยเราจะมาดูว่าข้างล่างนี่มันอะไรเนี่ย ลงมาไงวะ อะไรมันดิ้นดิ้นอยู่ลงมานะ ออกไปได้ปะ โอ้แมนอย่าออกมาแค่หัวดิต้องเลียเลย เดี๋ยวหาทางลงไงวะต้องมีเจ็ตแพดปะ ฮึบ โอ้ fuck โดนแค่หัวไอ้ โอ้แมนอ้าวเฮ้ยติดว่ะ ไอ้เหี้ยเกมนี้มันขายออกมาหัวจริงวะ เย้ เฮ้ยแล้วออกไงวะครับเนี่ย เออได้ละ โอเค อ่าฮะ ถังแม่ง ไอ้เหี้ยเกมนี้ อะไร ขอผิด โอ้แมน อะไร โว้ โอ้แมน โอ้ man come on hey I'm friendly เฮ้ยอันนี้เงาอะไรวะ เงาสายไฟปะอุ้ยอุ้ยเฉียวไป <laughs> ไอ้เหี้ยท่าเต้นเกมนี้มันเท่ดีว่ะนะครับไอ้เหี้ยตอนไปเที่ยวเพื่อนนี่มึงก็อ้า ไอ้เหี้ยตอนไปเต้นกับเพื่อนนี่มึงก็เต้นอย่างงี้นะโอ้โหท่านี้เนี่ย Amazing มากได้มาจากเกม Goat Simulator นะบอกเพื่อนเลย อ้าว ไอ้เหี้ยชนเหี้ยอะไรไม่ได้ชนอะไรต้องเละนะไหนลองชนนี่ดิ น่ะเห็นปะชนทีรถคว่ำเลยเหี้ยโอ้โหเป็นอย่างงี้เลย <laughs> เหี้ยกูนี่ไม่ใช่เสียงแพ้เลย อุ้ย โอ้ โห ก็ซิล่าเลยเนี่ยมึงนี่ เออนี่นะครับเป็นตัวปกติหน่อยเป็นตัวของตัวเองหน่อยนะโอเค เธออ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงชนอะไรก็ตายหมดเลย อันน่ะ Hi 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 โอเค Hi มึงไม่แปลกใจมั้งครับเนี่ย Hi ลุงเบนครับ ลุง ลุง ลุงครับ มันมีประโยคให้หน่อย เธอ baby I'm coming come on baby อ้าว baby <laughs> โอเค baby โอ้ มาครับเราจะเป็น God of Ghost กันนะฮะ <laughs> เราจะมาเป็นพระเจ้า โอเค อุ้ย โอ้แมน อ๋อฮะ ไงจ๊ะโอ้ยสีทอง ไม่มีอะไรทองทองเลย ไอ้เหี้ยกูยังไม่สนอะไรทองทองมาสนหัวมึงเนี่ย เพิ่มตี อ๋อ ครับ มีอะไรกัน อะไรเลย เฮ้ยนี่เนื้อแพะปะ อันนั้น อ๋อหนังสัตว์ <laughs> แล้วมันเป็นก้อนงี้เลย โอเคโอเคไปไปไป ตามข้ามาเฮียมึงอย่างเงี้ย หมอไปหมอไป หมอไปโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ ทั้งสุดยอด โอ้แมนโอ้ขอบคุณทุกท่านโอ้ขอสัมผัสเนื้อตัวหน่อยครับ โอเคเราจะไปคลองด้วยกันไปเราไปกันเถอะ เราไปเจสัน นะครับไปครับ ไม่นะเนี่ย เอามาแล้ว โอเค ไหน กดตัวอะไรนะเออนี่ไง นี่ไง โอเคโอเค เย้ เอาครับส่งกิจกรรมแจกแพะนะครับแจกแพะเอาไปเลยฮะเอ้ยแพะหรือแกะวะเออแพะอุ้ยโอเค let's move let's move เราต้องไปเนียนกับฝูงชนครับ โอเคครับ โอ้แมน โอ้มันกึ่งตัว เหี้ยกึ่งตัวตายเลยโอ้โหไม่ท่าตายก็ Amazing มากครับด่างนี่เป็นด่างโอ้ยเนอะโอ้ช่างแม่งเถอะนะฮะ โอเคมีอะไรเนี่ย โอ้สำนักงานเรายังไม่อยากไปทำอะไรครับเราคนดีนะฮะเฮียโอเคเราไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าป่ะป่ะป่ะ ยำยา <laughs> วิ่งไม่ไปอะพี่ <laughs> แขน นี่คนหรือดินน้ำมันวะเนี่ยทำไมมันตัวอ่อนยังวะ เอ้า แล้วมึงไปเรียงกัน3คน ไอ้เหี้ยเมาค้างมาเนี่ย ดูแต่ละคน โอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้โหถ้าตายแล้วคนต้องดินน้ำมันมึงตายง่ายนะ แม่งตัวอ่อนนะครับแล้วนี่มึงสนใจอะไรไหมเนี่ยมึงเดินไปเฉยมึงเห็นอะไรปะเนี่ยมีแกะเห็นปะ ยังไม่ได้ทันทำส้นตีนเลย มึงรีบตายไปวะ เออเว้ยใครแตกกูไม่ได้ใช่ป่ะโอเคโอเค จึง run away run away โอเค let's move Why โอ้โหมีเนื้ออ่ะ เปล่าผมไม่ได้ทำอะไรนะอ่ะ เดี๋ยวโอเคเข้าสู่สังเวียนครับ ต้องกินของก่อนโชว์ความเอกลักษณ์ ง่ามา ตึนตึนตึนไฟตึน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 อ้าวชนะแล้ว What the fuck โอ้โอ้ตึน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 เอ้าเอ้าเอ้าเอาใจเย็นได้โอ้ เอาเข้าไป ปิวเลยไม่เป็นไรมาตึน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 ทัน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 ตึงอื้อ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 อ้าวชนะ เราสามมาใครมาไอตัวสีครับตึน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  เอาไม่ไปไว้เฮียออกไปนี้ ออกไป ออกไปเออน่ะออกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเคกูชนะใช่ปะโอเคมันออกไปละอ้าวเฮ้ยอ้าวโอ้โหยังมีฤทธิ์อยู่ลาวสี่โอ้เฮียอะไรนี่ ทำไมมันโอ้โหมาอ้าว มาโอ้ แมนแมนใจเย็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 นไอสัตว์ เอา แม่งทางขาตายเลยเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ ไม่กล้ามึงอย่างใหญ่นะดูเสียงมึงดิ เออ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โหดูกล้ามน่องนะท่านผู้ชม กล้ามน่องมีซิปแพคด้วยนะเฮียโอ้โหดูกล้ามหลังมันโอ้บึกบึนนะฮะโอ้สุดยอดมากเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยลุมลุมมึงลุมเหรอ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  Come on let's go let's go อ้าว ปิวไก่ยังวะ ลองหน่อย โอ้ แม่งไปสุพรรณเลยเฮียตีทีนึง ไอ้เนี่ยโอ้โหขายืด โชคดีครับ อะไรโอ้ โอเค โอ้ อ๋อเฮ้ยมันไม่เห็นเราหรอกใช่ไหมเราปิดตาเราก็ไม่เห็นมันมันก็ไม่เห็นเราโอเคป่ะโอเคไปเลย เอ้า เฮ้ยอะไรนะ เกมนี้จริงๆเลยเว้ย เฮ้ยบึกเว้ยบึกบึนบึกบึน โอ้โหบึกบึนโอ้โหชนหินสะเทือนเลยเนี่ยผมสุดยอดมาก โอ้ my god โอ้ชนหินสะเทือนเลยครับโอ้โหแม่งนี่แพ้หรืออะไรวะเนี่ย ดูแม่งพังเจ๊งเลยอ้าวทำภารกิจสำเร็จเลย โอเคครับ เอา โอ้โห แม่งชนหินอย่างกับชนโฟมมันเมื่อกี้ อย่างโหดนะครับโหดจริงว่ะ เดินติดฟุตบาทนิดเดียวเนี่ยนะ ผมจำได้เว้ยก่อนที่ผมมาถ่ายผมเจอนั่นน่ะไอ้แท่นบูชาทำให้กลายเป็นเทพเจ้าไอ้ เทพเจ้าแก่ครับมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เราจะไปหาโอ้โห ฝูงชนเมาค้าง <laughs> ฝูงชนเมาค้าง โอเคแมน ว้าวอินเดียนาโจนอินเดียนาโจนเว้ย อินเดียนาโจนแถ่ทะแทนทันแทนแถ่ทะแทนทันแทนแถ่ทะแทนทันแทนนี่ยังไม่โดนคนสักคนเลยอะไรวะแทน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  แทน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  ไอ้เหี้ยกูล้มเลยเองเอ้า มันหัวจิ้มดินไอ้นี่ยังเต้นอยู่ <laughs> โย่โย่ come on let's go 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 เต้นแอโรบิกโอ้เพื่อสุขภาพออกกำลังกาย yo come on come on แตะหน่อย <laughs> โอ้อ้าวโดนไฟไหม้ตายโอ้ยเหี้ยแล้วไม่เอาเราต้องช่วยอ้าว เยอะ กูแค่อยากจะช่วยครับโอ้ ไอ้แท่นบูชามันจะเจอแล้วครับนี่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 มันจะมีไฟอย่างนี้นะเราก็เดินเข้าไป ไอ้เหี้ยแพ้กูบึกมันน่ากลัวไอ้เหี้ย นี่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  เราจะกลายเป็นซาตาน การที่เราเป็นซาตานนะก็ตามที่บอกเลยนะเราต้องหาคนมาหาคนนะครับหาคนนะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> โอเคเราไปหาคนดีกว่าครับ Let's rock นะฮะ5คน ไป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 5คน5คน กูจำได้มีไอ้ตัวเต้นอยู่นี่กับอินเดียนาโจนกูอะไรเนี่ย โอ้โหมึงทำอะไรเนี่ยโทรศัพท์เหรอ โอ้ยโทรศัพท์ออกบิงไอ้โทรศัพท์ล่องหน อ๋อแล้วมึงคันหูคันหูไม่รู้มันอะไร โอเคเฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาคนเดี๋ยวเฮ้ย เอา มึงมาทั้งสองอย่างเลยวะ เอาไอ้ คนเสื้อเขียวมาเลยครับเราต้องหาคนที่คันหูมาบูชา เราจะได้ผลที่ดีโอเค เราไปดูเนื้ออยู่ไหนวะนี่ ป่า กับคนแรกครับ คนแรก มานี่เข้าอยู่ข้างใน เข้าอยู่ข้างใน ไอ้เหี้ยลิ้นมึงไม่มีสปริงนี่ไงวะดึงมาดิ เดี๋ยวเขี่ยเข้าไปกันเลย โอเคมันอยู่นี่นะ โอเคดื้อนะโอเคอันนี้มานะโอเคไปกันเลยครับไปหาคนที่สองกันนะฮะ เราจะเอาคนมา5คนนะฮะหาคนเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ เฮ้ยอะไรนี่เอ้ยยังเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวกูได้เทพเจ้าเดี๋ยวค่อยมาพุ่งจำไว้นะตรงนี้มี เจคนที่สองมาเลยเจ๊ มึงจะกรี้ทำไมวะ ก็แค่เอาลิ้นแตะ <laughs> โอ้เจ๊แม่งชาวล็อกเจ๊แม่งเขย่าหัว เมื่อกี้ ไปทางไหนนะอ้าวเหี้ยชิบหายแล้วลืม อ๋อนี่ ตรงนี่เจอละ มึงกรี้ทำไมเจ๊ใจเย็นๆไม่ต้องผมไม่ทำอะไรหรอกครับ โอเคเอาสั่นเลย โอเคถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับ2คนผ่านไปนะฮะอีก3คนเราต้องไปลากคนมาอีก3คนนะฮะ3คนเท่านั้นโอ้ยเฮียหัว <laughs> หัวมึงอะไรมากกว่านี้ มาครับคนที่3นะ มีเนื้อแล้วคนที่3มา เอาเฮ้ยไปเอาจานเฉยเลยกูจะล่อนในหัวมึงเดี๋ยว โอเคมา นี่ครับต้องเอาคนที่ มีหน่วยการที่ดีนะฮะต้องเป็นคนออกกำลังกายนะบิวตี้เห็นไหม ทางไหนนะทางนี้โอเคมาขึ้นหลังมาเลยลูก เอาหน้าไปสไลด์ดิน เดี๋ยวโอเค3คนอีก2คนครับ2คน 2คนสุดท้ายกับการเป็นซาตาน ซาตานอะไรวะแกะหรือแพะวะแพะโอเคครับแพะ <laughs> มา come on 2คนใครจะไป มึงไปแน่นอนครับเนี่ยเอาลิ้น <laughs> เอาลิ้นจิ้มตูดโอเคครับไป ไป <coughs> เอาละครับตอนนี้นะมาถูกละ เราได้ มึงกี้ทำไมมึงนอนเฉยๆไป4คนครับ แม่งกูอยู่กับเป็นคนรักผ้าไทยเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ผ้าไทยค่าไถ่ไงไม่รู้นะฮะ โอเคคนสุดท้ายครับ มาสายวันนี้ เจ๊ มาเลย ไม่ใช่เอาเจ๊อะเอ้ย นั่นน่ะอ้าว โอเคได้ใช่ปะเอา โอ้ shit โอ้ขี้กูไม่ใช่ขี้นะขี้เดินได้ขี้มีกล้ามด้วย <laughs> เอา ตอนสุดท้ายติดไฟมาด้วยแสดงถึงความ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ <laughs> โอเคครับเฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นด้วยวะเดี๋ยวค่อยมาลองครับเดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปบูชาแบบนะฮะ โอเคครบ5คนแล้วครับ5คนอ้าว อะไรนี่ โอ้ เย้ ฉันคือ อะไรเนี่ยโอ้ยเฮียเท่ว่ะ สีดำน่ากลัวน่ากลัวนะเอา อะไรเนี่ย โอ้ อ๋อพลังมันคือดูดนะ you suck <laughs> Go suck อ๋อมันมีแท่นกระโดดขึ้นตรงนี้ แท่นโดดแท่นโดด โดดโดด <laughs> ไม่เห็นมีอะไรตรงไหนเลยครับ ขึ้นไปดิ อ่ะขึ้นไป มันมีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมมืดหมดเลย โอ้ช่างแม่งเอ้ยเยี่ยมาครับซาตานนะซาตานแห่งการดูดนะ ดูด <laughs> อู้ แล้วทำไมหัวมันนะมึงไง อ่าฮะก็พอเข้าใจมันดูดนะฮะ เออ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 แม่งกระจายนะฮะ เอานี่มาละจัว <laughs> อู้พระเจ้าหมุนดิอ่ะ เอาซาตานหมดสภาพเลยมึงเอ้ยเท่ว่ะนะครับมีตาแดงๆส้มๆนะ โอเค อะไรนะมีเบาะโอ้ยมีเบาะว่ะ เออเว้ยน่าสนใจ สับ come on ไปเลยครับ <laughs> เออ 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 อุ้ย เออ เอาเอ้ยติดแล้ว แม่งร้ายกาจนะเนี่ยร้ายกาจร้ายกาจมากร้ายกาจ เป็นอะไรที่ร้ายกาจมาก จ้า มามามาบวกเว้ยบวกบวกบวก บวก เออแมน มนุษย์ดูดเออเบรกเบรกเบรกอ่ะดู ไอ้เหี้ยมึงเฉยว่ะ ฮะ โอ้ เป็นก้อนเลยนี่ โอ้แมนเกิด อ๋อ อะไรเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีโค้กเลย <laughs> ดูดครับดูดทุกอย่างดูดก่อน ดูด ดูด <laughs> ดูดจนเละ เออ เจ๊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 โอ้ใช้ได้เนอะ อันนี้อะไร อ๋อเอาให้หัวฮารุเล่นนะเฮ้ยมีทางเข้าอ่ะ <laughs> Fuck the police ไหน fuck อุ้ยเฮ้ย ไหนวะ fuck the police <laughs> เย็บตำรวจเนี่ย ไหนวะ ใช่เปล่าวะสงสัยกูดูผิดวะคงไม่ใช่อะ มันน่าจะ ไหนวะ ไหนอะ ทางเข้าอะ อุ้ย ไอ้นี่เข้าไปได้ปะเฮ้ยได้เว้ย โอ้อะไรเนี่ย โอ้ ว้าว ว้าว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  ไปครับสไลด์ อ่าฮะ ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรนะ ปกติ โอ้ โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เดี๋ยว ดูเลยไม่สนใจอ้าว โอเคไหนมีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเล่นเลยโหน่าเบื่ออย่างนี้เซ็งตายเลยครับเฮ้ยอะไรนะ เยสห้องอะไรอะ อยากเล่นนะ ทำไง เขาอยากเล่นน่ะ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยมีแววได้เว้ยมีแววได้เว้ย ฮึบ ฮึบอ้าว ฮึบ ฮึบ เข้าไปดีเอ้ยฉันลอยได้ด้วยแหละ โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่อะไรนี่อะไร เย้ดูทุกสิ่งทุกอย่างนะ นี่อะไรนี่ อันนี้อะไร ลอยไปดิ ปิวปะอ๋อปิวปิวอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะ Motherfucker อ้าว <laughs> ขามันน่ารักว่ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาออกมาเออ ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้เลิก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  ไอ้เหี้ยขา ไอ้เหี้ยดูมันทำลิ้นนะอย่างมัน อย่างมัน โอเคครับ
City shining bright.